ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานนะคะ จะมาเปิดพลังงานของไพ่ในหัวข้อเรื่องนะคะ ถ้าคุณจะตัดสินใจเดินหน้าหรือ มูฟออน นะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วกำลังตัดสินใจเรื่องความรักในการเดินหน้า หรือจะอยู่ตรงนี้ตัดสินใจไม่ถูกมาดูพลังงานของไพ่ชุดนี้กันว่าไพ่อยากส่งพลังงานอะไรถึงคุณนะคะก่อนอื่นนะคะ พี่หมอบอกแบบนี้ก่อนไพ่ชุดนี้พลังงานชุดนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ ทุกคนถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปนะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมดสิบใบนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่บอกว่าการเดินหน้าของคุณนะคะ ขึ้นไพ่ The Empress ไพ่ราชาขึ้นเลยคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีต่อใจสำหรับคุณนะคะไพ่ราชาขึ้น โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ แล้วคุณจะมีความสบายใจมากขึ้นนะคะ ใบที่สองนะคะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญ คุณจะมีความรู้สึกมีความแฮปปี้ มีเวลากับคนในครอบครัวเยอะขึ้น แล้วก็มีการวางแผนดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณเอง ถือว่าค่อนข้างดีต่อใจสำหรับคุณเลยทีเดียวนะ แล้วก็คุณจะมีเกี่ยวเรื่องดีๆเข้ามาหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะ ขึ้นไพ่สเตรทหมายถึงแรกๆคุณอาจจะต้องอดทนหน่อย เพราะคุณยังไม่ชินกับการที่จะอยู่คนเดียว หรือยังไม่ชินกับการที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนนะ แต่บอกเลยว่าถ้าคุณกล้าตัดสินใจและกล้าเดินหน้าถือว่ามันว้าวแล้วมันก็ดีมากๆสำหรับคุณเห็นไหมขึ้นไพ่ห้าห้าถ้วยแปลว่าในช่วงแรกมันอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่บอกเลยว่าต่อไปมันจะดีและมันจะสบายใจพอมันลงตัวอยู่ตัวแล้ว ทุกอย่างถือว่าดีมากๆ คุณอาจจะได้เจอโอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องการงานนะคะ ถือว่าดีถ้ามีความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ คุณจะได้เจอความรักใหม่ๆด้วยมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วมีหลักๆคือเรื่องความสบายใจเลยถ้าคุณเดินหน้านะคะไพ่ใบนี้เห็นปะมีอัศวินถือเหรียญด้วยแปลว่าถ้านะคุณ มูฟออน คุณอาจจะเจอคนที่ลักษณะแบบสายเปย์ทุ่มเทเพื่อคุณก็ได้นะ เข้ามาดูแล support หัวใจคุณนะคะ แต่คุณจะต้องอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ ก็แบบปรับตัวเองนิดนึง อย่าเพิ่งรีบร้อน ต้องค่อยดูค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งรีบคว้านะคะ เห็นไหมไพ่ The Star ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คุณหวังนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่แล้วก็ดีต่อใจสำหรับคุณมากๆนะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าเดินหน้าหรือเปล่า แต่อีกไพ่หนึ่งมันขึ้นใบนี้แปลว่าอีกใจหนึ่งก็แบบยังหวั่นไหวอยู่ไม่กล้าที่จะเดิน มันยังห่วงเรื่องการเงินภาระหรืออะไรอยู่ แล้วก็ในใจลึกๆคุณยังเหมือนยังรักเขาอยู่ แต่จริงๆถ้าคุณเดินหน้าและตัดใจได้นะ ถ้ามัน toxic อ่ะ คุณจะได้พบรักใหม่ๆที่ดีเลยทีเดียว นะคะ ถ้าคุณกล้า มูฟออน นะกล้าตัดสินใจนะคะ มาดูใบนี้ค่ะ ใบที่เจ็ดเห็นปะเก้าถ้วยคุณจะได้เจอการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันมั่นคงและชัดชัดเจน หลักสำคัญเลยที่มันดีที่สุดคือเป็นอะไรที่ดีต่อใจสำหรับคุณมากๆ เป็นอะไรที่มันแฮปปี้มีความสุข มันเป็นอะไรที่คุณจะขึ้นไปตรงจุดสูงสุดโดยเฉพาะเรื่องความรักก็แล้วกัน แล้วมันก็จะมีเรื่องอื่นๆเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องการวางแผนใช้ชีวิตของคุณถือว่ามันดีมากๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาดูกันใบที่แปดนะคะ ใบที่แปดขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าถ้าเป็นรักครั้งใหม่ที่เข้ามาอย่ารีบร้อนนะ มันขึ้นไพ่เดอะฟูลนะคะ ถ้ารีบร้อนคุณจะได้เจอรักที่เป็นลักษณะเหมือนแบบ เขายังแบบดูก่อนว่าเขารักอิสระไหม เขาพร้อมจะไปกับคุณไหม ถ้าวันหนึ่งคุณมั่นใจว่าเขาพร้อมไปกับคุณ คุณเดินหน้าได้เต็มที่เลย เพราะว่าช่วงที่คุณ มูฟออน บอกเลยจะมีหลายๆคนเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจก็สำคัญอย่ารีบร้อนนะคะ เพราะว่าจะมีคนที่อยากตั้งหลักปักฐานกับเรา และคนที่แบบว่า แค่เข้ามาโฉบๆแต่ยังไม่ชัดเจน ก็เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะ เดี๋ยวตัดสินใจพลาดอีกนะคะ ต้องค่อยเป็นค่อยไป แต่คุณได้เจอคนที่ดีแน่นอนถ้าคุณเดินหน้านะคะ มาดูใบที่เก้าเห็นป้า High Priestess เป็นความรักความเสน่หารู้สึกดีมากๆสำหรับคุณ ถ้าคุณเดินหน้าบอกเลยว่า เอ่อมีคนที่รู้สึกดีมากๆสำหรับคุณจะเข้ามานะคะ และเขาแบบจะทนุถนอมเอาใจคุณเป็นพิเศษมากกว่าคนเดิมที่มันรู้สึกว่า toxic อึดอึดอัดใจหลายๆเรื่องคนนี้มันว้าวมากๆและดีมากๆ เขาเหมือนแบบพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่ช่วงที่จะมีคนนี้เข้ามาจะมีคนนี้เข้ามาด้วยนะ บอกเลยว่าเดินหน้าคุณมีเสน่ห์มากๆ เพราะฉะนั้นเลือกตัดสินใจให้ดีเลือกคนนี้กับคนนี้นะ ถ้าเข้ามาอย่าเลือกคนนี้นะ จะมีคนเข้ามาแบบโฉบโฉบฉาบฉวย เพราะฉะนั้นดูให้ดีให้มั่นใจก่อนตัดสินใจนะ เพราะว่าบอกเลยโสดแล้วมีเสน่ห์จริงๆมันว้าวมากนะคะ มาดูใบที่สิบนะคะผลสรุปใบที่สิบสรุปบอกว่านี่เห็นปะ แน่นแฟ้นมั่นคงชัดเจนไพ่สองถ้วยจับมือกันแน่นเลย ถ้าคุณมั่นใจและชัดเจนแล้วถ้าคุณเดินหน้าคุณจะเจอคนที่พร้อมที่จะจับมือแล้วไปกับคุณอย่างตลอดรอดฝั่งไม่ว่าคุณจะทุกข์จะสุขเจอปัญหาอะไรเขาพร้อมที่จะอยู่กับคุณ แล้วเขาก็พร้อมด้วยนะไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมามีครอบครัวมาแล้วอะไรมาแล้ว หรือคุณจะมีลูกมีใครมีลูกติดมาเขาไม่ได้สนใจเขาพร้อมที่จะจับมือคุณไป อะไรที่ผ่านมาเขาไม่ได้มาใส่ใจเขาพร้อมเสมอที่จะจับมือประคับประคองคุณไปด้วยใจที่รักคุณนะความรู้สึกความรักนะคะ แต่ระวังคนนี้นิดนึงต้องเลือกให้ดีนะในช่วงโสดเนี่ยมีเข้ามาพร้อมๆกันเลยแหละบอกเลยนะคะเผลอๆตอนนี้แค่มีความรู้สึกจะโสดไม่โสดก็มีคนมาจ่อรออยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าความรักมันไม่แฮปปี้มันไม่ไม่โอเคกับใจก็รีบตัดสินใจและเดินหน้าอาจจะได้เจอโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่านะพี่หมอบอกแบบนี้นะคะ แต่ถ้ามันเป็นความรู้สึกว่าเออมันยังมีแบบตัดไม่ออกตัดไม่ขาดก็ประคับประคองไปอดทนให้ดีก็แล้วกันไพ่บอกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ใจคุณเลือกนะคะว่าจะไปทางไหนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าชอบไพ่พลังงานนี้ชุดนี้นะคะ ให้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้เนาะสำหรับใครคิดว่าอ๋อไพ่ชุดนี้พลังงานไม่ดีก็พิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปก็แล้วกันนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปได้เลยและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ